สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม caster แคสเกม SCP The Foundation นะครับผมนะนี่คือเกม SCP เกมใหม่อีกแล้วผมนะไม่รู้ว่ามาจากไหนผมนะเมื่อวานผมเช็ค Steam แล้วเห็นเกมนี้เพิ่งจะลงมาผมนะเป็นเกม SCP ที่เล่นฟรีใน Steam ใครสนใจก็เอาชื่อเกมนี้ไปหาใน Steam แล้วลองเล่นได้ผมนะเป็นเกม SCP ใหม่อะ <laughs> มันจะมีอะไรอ่ะผมว่าเกม SCP นี่มีหลายเวอร์ชันมากนะเวอร์ชันแรกเวอร์ชันสามมิติแล้วก็เวอร์ชันนี้เวอร์ชันไหนมาก็ไม่รู้ครับผมนะก็มาลองดูกันแล้วกันว่ามันจะมีอะไรเพิ่มเติมจากที่ผมเคยรู้เคยอะไรหรือเปล่าเอาจริงผมก็ลืมไปหมดแล้วแหละ <laughs> ว่ามันมีอะไรบ้าง จำได้แต่ตัวหลักๆหนึ่งเจ็ดสามหรือไอ้แก่เลยแบบเนี้ยเลขอะไรต่างๆก็จำไม่ค่อยได้แล้วแต่ลองดูว่าเวอร์ชันนี้จะมีอะไรให้เราลองบ้างผมนะโอเคมา New Enlistment นี่เปิดมาเข้าฐานไปเลยผมนะ เชื่อ นี่ไงหนึ่งเจ็ดสาม Statue เป็นเวอร์ชั่นดั้งเดิมผมนะจำได้เวอร์ชันสามมิติมันเปลี่ยนรูปร่างไปใช่ไหมอันนี้คือเวอร์ชันดั้งเดิมเลยผมนะ เรารู้ว่าต้องทำยังไงเมื่อเจอมันอย่าไปมองหน้ามันก็พอ นี่คือรูปแบบห้องหรืออะไรเหรอ ก็อาจจะเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่ผมนะหลังจากที่ผมได้เล่น SCP ทั้งสองเวอร์ชันนั้นไปแล้ว ไอเวอร์ชันสามมิติก็ไม่รู้เสร็จตอนไหนเนาะ <laughs> เวอร์ชันนี้มาอีกแล้วผมนะไม่รู้เวอร์ชันอะไรโอ้แล้วถูกขังอยู่เนาะ ค่อนข้างจะมืดเนี่ย แม่น ในที่ไหนก็ไม่รู้ในเวลาไหนก็ไม่รู้ ก็นั่นน่ะดิ ที่คุณรู้ครั้งสุดท้ายก็คือคุณอยู่ในกรงขัง นะตอนนี้ก็ยังอยู่ด้วยเนี่ย อือฮึ จะว่าไปไอ้ที่ภาพแป๊บๆนี่คือตัวกระพริบตาใช่ไหม ใช่จริงด้วยก็ว่าทำไมภาพแม่งแป๊บๆนี่ว่าเกมดูมีปัญหานบกระพริบตามันก็อยากกระพริบตารัวดิเฮ้ย หวัดดีครับ เปิดมาคล้ายๆกับภาคแรกเลยนะ แกลุกขึ้น เหรอ spacebar เพื่อลุกขึ้นโอเคเด่น อืม แล้ว แค่นี้ <laughs> ให้กู get up แค่นี้ แล้วกลับไปนั่งยังไงอะ <laughs> อืม ทำอะไรกันข้างหน้า นั่นมันใครมั่งเห็นคนใส่ชุดนักโทษคนหนึ่งแล้วก็ข้างในนั่นเจสันบอกว่า <laughs> มองไกลๆนึกว่าเจสัน เหมือนใส่หน้ากากขาวอยู่ทุกท่านคิดเหมือนผมไหมหรือตู้ร้อนอยู่คนเดียวนึกว่าเจสัน แล้ว ทำไงอ่ะ มึงให้กูลุกแล้วก็ไม่ให้ทำอะไรต่อเลยเหรอวะ เอ้าอะไรของมันอ้าวออกอ่ะอ่ะฮะ กูออกมาได้ยังไงเนี่ย <laughs> เออช่างเถอะ นั่นน่ะเจสันใช่ไหม <laughs> หวัดดี มองหน้าหาเรื่องไอ้นี่
All right.
อะไรอ่ะโอ้
I'm only gonna say this once.
ฟังให้ดีจะพูดครั้ง เดียวหน้ากากอะไรวะเนี่ย
So happens that my overseer would like me to find some fresh and able recruits for our organization.
อ่าฮะ
I looked over your file, and you show some
มันบอกว่ามันจะหาคนเพิ่มเห็นไฟล์เรารู้สึกสนใจ
Of course, you have no idea what I'm talking about.
แต่เองไม่รู้ว่าฉันพูดถึงเรื่องอะไรใช่ไหมก็ใช่ ให้อธิบายอธิบายไป
Has heard of the S C P Foundation?
รู้จัก SCP Foundation ไหม อ่า ใช่ฉันรู้ ไม่ฉันไม่รู้ พอจะรู้อยู่ กดรู้ก็ได้
Oh, you...
อ้าว รู้เหรอ
Well,
อื
that's uh, rather unexpected.
ม ไม่อยากจะเชื่อเลยนะ แล้วก็
Unfortunate.
แย่ด้วยนะ ทำไมอ่ะนักโทษ สามเจ็ดหนึ่งสี่ บอกว่าเขาเคยได้ยินเกี่ยวกับ Foundation ซึ่งมันเป็นการผิดกฎอย่างมหันต์ของที่นี่ เออ สมาชิกทุกคนจะต้องไม่รู้ความลับที่ซ่อนไว้ไม่ว่ายังไงก็ตาม เหรอ มันเป็นอะไรที่เป็นปริศนามากว่าทำไมนักโทษเราถึงได้รู้เรื่องนี้ <laughs> ถ้ารู้เรื่องคือโดนเป่าเก็บเลยเหรอวะ กูต้องแกล้งทำเป็นไม่รู้ใช่ไหม ไอ้ถุยนี่แม่ง <laughs> เปิดมากูก็ตายแล้วโหเนี่ย <laughs> เออ ถ้าเปิดมาไม่ตายไม่ใช่ผมนั่นก็รู้กันเดี๋ยว นี่คือลัง SCP ดูดิ อลังการไหม <laughs> Continue ต่อได้ไหม ผมไม่ได้อะมันยังไม่สอนที่ save เลยเหมือนเดิมเปล่า เหมือนเดิมที่ save ยังไงผมก็จำไม่ค่อยได้ เดี๋ยวลองกดดูตอนที่มันปล่อยแล้ว นี่ไง เก้าหนึ่งสี่ วันดี เพื่อนรักตลอดกาล SCP เก้าหนึ่งสี่ ผมเนี่ย ถ้าเจออันนี้ปุ๊บรู้สึกเลยว่าชัยชนะอยู่แค่เอื้อม อืม ถ้ามีการ์ดยามแล้วเจอนี้ปุ๊บชัยชนะของเกมแค่เอื้อมเลยอะพอได้การ์ดที่เปิดได้ทุกห้องนี่ นี่ถือว่าเป็นเพื่อนรักของ ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นไหนนะ เป็นเพื่อนรักของทุกๆคนในทุกเวอร์ชัน <laughs> Get up enter skip intro อืม สามารถ skip intro ได้คอยชัวร์อ่ามันยังจะโหลดอีกอะเนี่ย โอเค <laughs> SCP เก้าหนึ่งสี่ The Clockwork อืม มี intake และ output อ่า แล้วก็มีตัวควบคุม ตัวควบคุมจะมี ห้า setting cost รับ หนึ่ง หนึ่ง ไฟล์ verify อ่า นี่เราก็รู้กัน แป๊บหนึ่งมันโหลดอยู่ <laughs> มันจะโหลดอะไรกันนะกันนะฟะเออว่า what อะไร Tom has joined your party Who the fuck is Tom I am Sam เหรอ Search Sam อ้าวตูเป็น เอ้ย ผมเป็นทอมดิ อ่ะ search Sam คืออะไร นี่ทอม อ๋อไม่ แซมกับทอมคือเพื่อนเรา คืออะไรวะ ตูไม่น่า skip intro เลยทั้งนั้น มันน่าจะสอนอะไรสักอย่างครับผมเนี่ย The fuck งงเลยกู เราต้องทำอะไรอ่ะ เราต้องหนีออกจากที่นี่เหรอ แซมและทอมมากับเรา ผมไม่น่า skip intro เลยวะ ตูน่าจะดูก่อน นี่อะไรกดปุ่ม The fuck เปิดมา โอ้โห นี่คือรูปแบบห้องในเกมผมนะ SCP นี่มันน่าจะเป็นรูปแบบอื่นไปเลยนะ มีอาหาร มีน้ำ เราต้องหาน้ำหาอาหารกินในนี้ด้วยเหรอ นี่มัน SCP รูปแบบใหม่เลยนะ ไม่เคยเจอแบบนี้ ไม่เคยมีแบบว่าเพื่อนเรา เฮ้ย มีอะไรซ่อนอยู่ป่ะเช็คดิ ไม่มีอะไร โอเค เราต้องหาอะไรมาใส่ให้มันเหรอ <laughs> แต่ตอนนี้ search ดูหนีนี่บังอยู่ได้ งงเลยอ่ะโห ผมว่าผมต้องไปอ่านดิเออ นี่ได้ของมาแล้ว อ่าโอเค เราจะ take take ของ take ยังไง อ่า read drop apply apply full health เก็บมาก่อนได้ไหม เออ เก็บเข้านี่ โอเค อันนี้มีกระดาษอยู่สามารถอ่านได้ผมนะ Welcome D class personnel อืม มันเป็นกฎของนักโทษเฉยๆผมนะ ถ้าที่ลองอ่านดู แต่ว่านี่คืออะไร ผมไม่รู้เรื่องเลยอยู่มันเกิดอะไรขึ้นแม่ง <laughs> จากเนื้อเรื่องที่มันถามตัดกลับมาอีกทีถ้าเกิด skip มันจะมาโผล่นี่แบบงงๆชิบหายแล้ว นี่ก็เหมือนเดิมใช่ไหม อืม ทุกๆ กล่องเสบียงรู้สึกว่าจะเขียนเหมือนกันนะผมเนี่ย ทุกห้องมีป่ะ งั้นห้องที่ผ่านมาก็น่าจะมีอีก ตอนนี้ผมมีของเยอะมากผมเนี่ย ผมน่าจะต้องสำรวจทุกห้องเอาของทุกห้องอะปัญหาคือแล้วผมต้องทำอะไร เฮ้ย อะไร เอาคนแม่งไล่ยิงกูเฉยไอ้ เอ็ม ที เอฟ Unit ได้พบเจอ และก็ทำลาย D-Class ที่เดินไปเดินมาอยู่รอบโรงงานระหว่างช่วง Containment Breach ซึ่งเป็นอะไรที่ผิดกฎและ D-Class ก็รู้กันอยู่ ผมต้องดู intro อ่ะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปตอนแรกแล้วลองไม่ skip คือไม่รู้เรื่องเลยว่าต้องทำอะไร มันจะบอกไหม หรือแม่งไม่บอก <laughs> งงเลยครับผมนะ แต่นี่มันเป็นอะไรที่เป็นแนวใหม่ไปเลยเนี่ย ปกติเล่น SCP นี่เราจะเล่นคนเดียวโดดๆ The Old Man ครับผมนะ เออ ชอบ showcase ตัวละครเว้ย <laughs> มันแลดูหลอนดิ แต่เมื่อกี้คือคนมายิงเรานี่คือเราก็หนีคนธรรมดา นอกจาก SCP แล้วต้องหนีคนธรรมดา ทำไมเรามีเพื่อนเราอีกสองคน เพื่อนเราอีกสองคนทำอะไรได้ มีสิ่งที่ไม่เข้าใจมากมายผมนะ ผมนึกว่ามันจะเป็นเหมือนเดิมแค่เปลี่ยนภาพไปเฉยในเรื่องอะไรเหมือนเดิมที่ไหนได้มันคนละเรื่องเดียวกันเลยฮะ งั้นผมต้องห้าม skip แล้วแม่ง แต่เซ็งตอนแรกที่ตายครั้งแรกเลยผมนะ ผมนึกว่ามันถามแบบ meta game คือถามคนที่เล่นว่ารู้จัก SCP Foundation คือเคยเล่นเกมนี้มาก่อนหรือเปล่าอะไรแบบนี้ผมก็เลยตอบว่าเออเคยเล่น ผมคิดว่ามันจะอธิบายในส่วนที่ คือคนที่ SCP จะรู้อยู่แล้ว ถ้าเรากดตรงนั้นเราก็ไม่ต้องฟังเพิ่มอะไรแบบนี้ที่ไหนได้ไม่ <laughs> ถ้าตอบว่าเคยแล้วนี่แม่งตบกูร่วงเลย แล้วออกไปจากกรงได้ไงวะรอบที่แล้ว เออเออเอานี่ไง อ๋อ ทางออกอยู่ตรงนี้ มึงมืดมากอะมองไม่เห็น <laughs> ว่ามีทางออก โอเคมาอีกที และไอ้หน้ากากนี่ใครวะ
All right, listen up.
อือฮึ
I'm only gonna say this once. It just so happens that my overseer would like me to find some ready and able recruits for our organization.
ว่ามา ใช่ เราต้องชวนคนเพื่อ
I looked over your file,
organization เรา
and noticed a promising aptitude. But of course, you have no idea what I'm talking about.
อือฮึ อะไรก็ว่าไปตัวเอออกับแม่งหมดอะอยากจะรู้
Well,
ข้อมูลมากว่ามันเกิดอะไร
have you by any chance heard of the S C P Foundation?
ขึ้น รู้จัก SCP Foundation ไหม ไม่รู้เลยอ่ะ ไม่รู้จริงๆ อืม
Mm-hmm. I didn't think so.
อืม ฉันก็ว่างั้น แหละ
That's to be expected.
ก็ตามที่คาด เออ ถ้ารู้ ก็ตาย
Allow me to introduce myself.
ขอแนะนำตัวแล้วกันนะ
Doctor Conway,
ฉันคือด็อกเตอร์คอนเวลอืม
scientific researcher for our organization,
ฉันคือนัก research
and, well, I'd like to offer you a position as a new D-class.
ของ กลุ่มองค์กรเรา และเราจะให้ตำแหน่งนายใหม่
Of course,
เราจะเสนอตำแหน่งใหม่ให้นาย
time and now employed.
อืม
All that is required of you is completing a three-month contract
สิ่งที่ต้องทำคือนายจะต้องเซ็นสัญญาสามเดือนทำงานกับเรา
Sounds almost too good to be true, right?
ฟังดูดีใช่ไหม
Well,
อืม
unfortunately it is, to some extent.
อืม
The kind of research we do
มันอาจจะดูดีเกินไป
is considered normal by any
แต่ว่าการวิจัยของเรามันไม่ใช่อะไรที่ธรรมดานะสิประเด็น
I'm contractually obligated to reveal nothing more than this to you unless you sign
อืมฉันไม่ถูกให้เปิดเผย
in front of you.
นอกเหนือจากแค่นี้แหละนะ
Participate in the recruitment program, so.
ถ้าเกิดนายเซ็นสัญญาร่วมกับเรา แล้วฉันค่อยว่ากันอีกที ถ้างั้นก็จะเอาไหม เลือกให้ดีละ ก็ถ้าไม่เลือกมันก็คงยิงกูตายอีกรอบอะอืม อันแรกก็คือ โอเค ให้ฉันร่วมด้วย อันที่สองไม่ฉันไม่เอา อันที่สามไม่ชัวร์ อันที่สี่ ผมเซ็นเลยละกัน ผมไม่ถามอะไรมาก เพราะถ้าถามโยกโยเดี๋ยวมันยิงกูอีก เซ็นก็ เซ็น
Excellent choice. I was worried you were going to make the wrong One for a moment there.
เลือกได้ ดี ฉันก็กลัวว่านายจะเลือกผิดอยู่ นะ
Welcome to the Foundation.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Foundation จ้ะ SCP Foundation The Foundation แปลตรงตัวคือ SCP ผู้ก่อตั้ง หรือว่านี่เป็นเนื้อเรื่องตอนเราเริ่มวิจัยพวกนี้เลยแต่แรก โอเคผมนะ มันชวนให้เราเป็นหนึ่งในทหารหรือว่าเป็นแค่นักวิจัย โอ้ย SCP ศูนย์แปดเจ็ด The Stairwell ตัวนี้เราเคยเจอป่ะหน้าตาแบบเนี้ย What ตัวใหม่ป่ะวะ SCP อะไรวะเนี่ย แต่ก็คุ้นๆ แต่ก็ไม่คุ้น แต่ก็คุ้นๆ ไอ้หน้าแบบเนี้ยผมเคยเจอมาที่ไหนมาก่อน นึกไม่ออก ฟันหลอนๆเนี่ย โอเค รอบนี้เราเริ่มมา ยังไม่มี party member เออ โอเค เปิดมาเราอยู่ในห้องนี้ครับผมนะ และเราก็จะมีกฎมีอะไรบอก
Ten recruitment scheduled.
หืม
If you do not, it will result in immediate termination.
โอเค โอเค เรียกทุกคนให้ไปรวมกันเดี๋ยวนี้ ถ้าไม่มาแล้วก็จะถือว่าทำลายสัญญา โอเค ตรงนู้นเหรอ หวัดดีครับ มีอะไรครับ นั่งเหรอครับ นั่งครับ นั่งครับ นั่ง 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 อ่ะ ก็เอามานั่งไม่ได้อ่ะ อ๋อ ผมต้องนั่งตามชื่อผมด้วยเหรอ แล้วกูชื่ออะไรอ่ะ Reserve Doctor Doctor Personnel D Class นั่งนี้ได้ปะโอเค
Hello. I'm going to make this quick.
งั้นฉันจะให้เร็วเลยนะ ฉันชื่อด็อกเตอร์เกียร์
I am the researcher here at the Foundation,
อืม
and will have absolutely nothing to do with you
ฉันเป็นคนผู้นำ การวิจัย
scum.
ที่ค่อนข้างจะยศสูงอยู่
Understood?
อืม เราไม่มีอะไรจะทำกับพวกชีวิตต่ำต้อยอย่างพวกแก เข้าใจไหม อืม
Staff at all times, and
แกต้องทิ้งระยะห่างจาก staff ของพวกเราทุกคนในนี้
regardless of the
อืม
outcome.
แล้วก็ทำตามคำสั่งเราไม่ว่ายังไงก็ตามห้ามเถียง
Not hesitate
ถ้าเกิดแกข้ามเส้น เราทำลายแกโดยไม่ต้องพูดถึง โอเค
No matter how.
และแกก็จะถูกแทนด้วยคนอื่น
Mean nothing to us.
การมีอยู่ของแกไม่ได้มีความหมายอะไรพวกเราเลย โห นี่นี่พากูมาเจออะไรแบบนี้เนี่ย
Now, lastly, I'd like
อืม คือเราอาจจะเป็นแค่นักโทษธรรมดา แต่เราถูกชวนมาให้มาอยู่นี่แทน
as my protocol
อืม อะไรแบบนี้ จริงเราอาจจะเป็นนักโทษคุมขังมาก็ได้ ดูหน้าแต่ละคน อะไร อะไร อะไร
Ignore that. You'll hear several strange noises throughout your stay.
เออ แกได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ อย่าไปใส่ใจ อืม
Now I
เอาล่ะ ทำไม ทำไม อะไร เสียงแปลกๆโผล่มาผมนะ ไอ้นี่ก็แลดูสะดุ้งนะเนี่ย เอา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 นั่งอยู่เฉยๆนะเว้ย โอเค มันจะไปดูว่าเสียงอะไรใช่ไหม กูไม่น่ารอด เกิดอะไรขึ้นในนั้นกันแน่วะ ไม่รู้เลยครับเฮีย เออ ผมได้ยินเสียงประหลาด แต่ว่าผมเปิดประตูไม่ได้ อืม ผมไม่มีคำอนุญาต โถ่ย โอเคครับผม ไม่มีใครมีบัตรเปิดประตูเข้าไปดูหรือไงว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
This should be nothing out of the ordinary.
ก็คงไม่มีอะไรที่ผิดปกติไปอืม
Situation.
ทุกคนนั่งเฉยๆจนกว่าจะ confirm สถานการณ์ได้ สิ่งสุดท้าย
All C-class personnel to their cells immediately and secure your doors.
แพท เข้า ร่วมด็อก ฮะ
Integrity protocols are in effect.
คืออะไร เนี่ยแล้วก็มาเริ่มตรงนี้โดยที่ผมก็ยังไม่รู้อยู่ดีอะ
Computer curriculum, any breaches from S C
ไม่ เจอไหมผมนะชวนไม้เข้ามาได้ปะ
three and several others.
เราชวนคนอื่นเข้าร่วมกลุ่มเราไม่ได้เหรอ เนี่ยคือจากจากนี้ไปคือมันอะไรและไอ้ที่พูดอยู่มันมีซับไตเติลได้ไหมเนี่ยมันพูดอะไรที่สำคัญอยู่ว่าผมฟังไม่ค่อยรู้เรื่องเลยนะ เนี่ยแล้วมันก็เปิดมาก็อยู่อย่างนี้เลยแล้วกูจะรู้ไหมว่ากูต้องทำอะไรไอ้ที่ประกาศอยู่มันบอกกูอยู่เปล่าวะ ผมก็ไม่แน่ใจ เราต้องอยู่ในห้องอย่างเดียวหรือไงอาวัดดีดัก search duct หน่อย duct ไม่มีอะไร มันประกาศว่าอะไร ประกาศว่าต้องอยู่ในห้องตัวเองเหรออะไรอย่างงี้ งั้นก็เข้ามา อืม มันให้เราทำอะไรผมไม่ได้ยินเสียงมันประแหมไอเสียงประกาศเมื่อกี้มันให้เราทำอะไร ถ้าออกไปเดินเฉยๆเดี๋ยวแม่งก็มายิงกูอีกไม่อยากจะออกไปโดนยิงนะเว้ย แล้วคือมันมีอาหารมันมีน้ำที่ต้องมานั่งกินนั่งอะไรด้วยแบบผมงงโคตรกูต้องทำอะไรวะ ไม่รู้เลยผมต้องทำอะไร ภาคก่อนๆมันเหมือนกันเลยรู้ภาคนี้ไม่รู้จริงๆ ไป section C เหรอ เปิดประตูไม่ได้ เราเราจะไปที่ไหน ที่ใหม่ section C ครับผมนะเราเป็นคลาส D ไม่เคยมาที่นี่มาก่อน ทำไมมีอะไรเกิดขึ้น ไม่รู้ผมนะตอนนี้ผมก็พาไอ้พวกสองตัวนี้มา มันมีประโยชน์อะไรไหมเนี่ยอยู่ในตี้เราเนี่ยเอาให้แม่งตายแทนเราได้ป่าวะอะไรอย่างงี้ The fuck is going on here แล้วห้องแม่งอย่างเยอะผมรู้สึกว่าพื้นที่มันจะกว้างขึ้นด้วยไหมเนี่ย มีแมปมีอะไรไหมไม่มีโอ้อะไรสั่นอะไรสั่น <laughs> มันเกิดอะไรขึ้นแต่ SCP ผมยังไม่เจอสักตัวเลยเนี่ยกระพริบตานี่ space bar เหมือนเดิมโอเค ลอง test แล้ว เราเราจะไปที่ไหนวะเนี่ย งงโคตรนะผมนะมันไม่เหมือนเดิม
Supposed to be
โอ้
Fringe
มีข้อความ Clearance Level Predicate Special Containment Personnel มันเป็นข้อมูลของ SCP เก้าหนึ่งสี่ ครับ โอเค ซึ่งผมก็รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว นี่อะไร อันนี้หนึ่งศูนย์หกครับผมนะเป็นตาแก่ปะ ตะแก่เงาเนี่ยถ้าจำไม่ผิด เก็บไว้ก่อนเลยกัน อืม โอเค โอ้ล็อกเกอร์ มีแอปเปิลกับน้ำ เราต้องให้อาหารในสองตัวนี้ไหม Pat and Duck เนี่ย
Many
พวกเองไม่ต้องให้เนาะเองไม่ต้องกินกินอยู่คนเดียว เออ ดีดี <laughs> The fuck man ตรงนี้เรามาจากทางนี้เราเข้าตรงนี้ต่อ นั่นมันสายฟ้ายังมีเหมือนเดิมผมเนี่ย นี่อะไร Swipe keycard scanner ผมไม่มีคีย์การ์ด เดี๋ยวนะรู้สึกว่าสายฟ้ามันจะไม่หยุดด้วยเนี่ย ถ้าไปกูไม่ตายเลยเนี่ย มันต้องมีคีย์การ์ดเพื่อที่จะปิดสายฟ้าป่ะ ถ้าไม่มีคีย์การ์ดนี่ยังไงก็ตาย แต่ต้องลอง โอเค โอ้ย หน้าตาอย่างร้อน ดีคลาสถูกเจอตายอยู่เทสลาเกต เออ โดนไฟดูดตาย ผมนึกว่ามันจะเป็นแบบเดิมคือมันจะวอดป้ามไอ้นี่คือแม่งช็อตเลยผมนะไม่มีการ์ด ผมก็คิดอยู่แล้วแหละแต่ลองดู คือมันมีอะไรใหม่ๆมากความรู้เดิมที่กูมีใช้ไม่ได้เลยหาย ไม่รู้เรื่องเลย <laughs> แต่ก็โอเคผมขอตัด part ดูที่นี้กันนะผมนะ ถ้าเกิดใครรู้ข้อมูลหรือว่าเป้าหมายการเล่นหรือเทคนิคอะไรก็บอกผมในกล่องคอมเมนต์แล้วกัน อย่า spoil ในเรื่องก็พอ บอกวิธีการเล่นมาว่าผมต้องทำอะไรยังไงมีเป้าหมายอะไรนะ ไม่แน่ใจว่าท่านจะรู้หรือเปล่า เพราะนี่มันเกมใหม่เลยเนี่ย ถ้ารู้เทคนิคก็บอกผมแล้วกัน โอเค ใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ ใครแชร์แล้วก็เมนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมสำหรับผลงานที่ผมใครอย่าลืมเล่น part ต่อไปไว้ลืมกดไลค์กันเยอะสวัสดีก็แล้วกัน goodbye มอย good night พิวเป็นโปรเจกต์ใหม่นะ ถ้าเกิดใครอยากดูต่อกดไลค์กันเยอะเด้อ